กราบสวัสดีคนดูครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอสเกมเมอร์ จากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวผลพิษ คลิปนี้เราจะมาล่าของสวมใส่ของเจเรมี่ นะครับก็คือสเปกกี้โค้ดมั้ง วิธีเช็คเข้ามาห้องนี้นะครับ แล้วก็เปิดในที่สังเกตนี่เห็นไหมถ้าเกิดเจเรมี่มันจะอยู่ข้างบนครับ วิธีเช็คตัวไฟล์เหมือนกันไปที่เจเรมี่แล้วก็ดูข้างล่าง มันจะเห็นนะครับทุกคนจริงๆ อันนี้สูตรลองไปใช้ดูเจเรมี่เกิดนะตรงนั้นเห็นไหม คือห้องของโดฟาแล้วก็เจมี่ เจมี่มันอยู่ข้างบนใช่ไหมห้องโดฟาอยู่ข้างล่าง เนี่ย มันแค่เชื่อมประตูไม่ให้เราเห็นเฉยๆทุกคน เนี่ย แค่เนี้ย แค่เนี้ยจริง โอเค ผมขอจัดการโดฟาก่อน let's go ไอ้เหี้ยไม่ใช่ มาเลยโดฟา มาเลยดีกว่า มาดิครับ โอ้โหผมเสียตายมาก แต่ก่อนมีตายกับตายนะ ปัจจุบันไม่รู้จะตายต่อไหม เป็นหมูเด้งหมูเด้งเอ้ยจะตาย มาดิ มาดิครับ มาดิครับผม โอ้โห โอ้ดูเลือดเลือดภาพจาก โอ้ยไปอันเงียบกูถ่ายคลิปอยู่ไอ้เวน เฮ้ยจะ กูตายโอ้โห เดี๋ยวผมรีเลย ตายแล้วทุกคน ก็เกือบตายนะต่อไปเป็นดีเจกันครับว้าบ นี่ไงทุกคน มันไม่เอ้ยมันเกิดจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ย้ายเซิร์ฟครับ มีเลือดนังอันนี้อยู่เลย เนี่ยมันเกิดจริงๆนะเนี่ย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  ยังไงมึงแหกตาดู ไอ้บอสส้นตีนนี่ ทำการตีมาเลยครับตาลีตาพร้อมแล้วก็รี ตายครับผม ไม่ drop โคตรกาก ต่อไป โอเคทุกคน เซิร์ฟนี้เกิดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะลุมยำตามบอลมันเลยรี ทุกคนครับ คือจะเกลือใช่ไหม ไม่ drop อีกละโอเคเซิร์ฟต่อไปครับผม โอเคทุกคนเซิร์ฟนี้เกิดนะครับ อยู่กับแขกรับเชิญนะครับ เด็กชายไบอัน <laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมชอบกินต้มมาม่าซะด้วย มันหัวเราะอยู่แล้วโอเคเลยผมจะรีเลย เดี๋ยวทุกคนจะตายแล้ว เอ้ยโอ้ยเหี้ยไม่หลบ ไม่ drop ครับผม โอ้ยโสกลางชิบหายเซิร์ฟต่อไป โอเคทุกคนเซิร์ฟนี้เกิดนะครับ มาดูว่าจะ drop ไหม ลุยครับ
ขาดอกนะ
ย้ายครับ มาดูเซิร์ฟนี้ครับ ผมลากข้ามหัวไปหนึ่งนะ มันมาเกี้ยงผม เฮ้ย drop drop ครับทุกคน
ปฏิ
คลิปนี้เป็นการที่แบบโอ้ยกี่ตัววะ ไม่รู้นะครับ ถ้าทุกคนรู้ก็ไปนับเอานะครับ โอเค โอเคทุกคน เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ ก็อยู่ระดับ ฟ้านะครับ ไม่ใช่ม่วง ม่วงคือไอ้แว่นตาที่เราไปล่ามา เอาคำอธิบาย เหมือนนักมากที่จะพกพาจริงๆ แล้วไม่เป็นเช่นนั้น What the hell เนี่ยครับใส่ก็เก๋ๆแบบนี้เลย แบบถ้าคุณไปเปลี่ยนหน้าเป็นแบบ อะไรวะ เจเรมี่แล้วก็มายืนแบบนี้แบบ โอ้คือโคตรเกย์
กินแล้ว
แต่ผมไม่ชอบนะครับ ผมจะเอาเป็นแว่นโดฟามิงโก้ เพราะมันบวก damage 7.5%นะครับทุกคน โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วก็กดไลค์ กด subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดติดตามด้วยนะ ไม่กดเป็นเกย์ จบ หายตัว